สวนยางพาราที่ดูอยู่ขณะนี้นะครับผมศักดาสิริครับจากบริษัทเรืองกิจการเกษตรนะครับวันก่อนวันที่สองนะครับกรกฎาคมห้าเก้าผมได้เข้ามาทาปุ่ยน้ำที่ชื่อว่ายิ้มรับเอาไว้นะครับกับสวนยางสวนนี้ เอาวันนี้ผมคืนนี้นะฮะประมาณตอนนี้ประมาณตีตีสองได้นะครับผมจะเข้ามากรีดให้ดูนะครับว่าน้ำยางหยดดีไหมนะครับเปลือกยางนิ่มไหมนะครับแต่ที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือรอยที่เราทาตรงนี้ฮะเปลือกยางเสริมเร็วมากเห็นไหมครับเนี่ยรอยกระเทาะออกมาแล้วเห็นไหมครับ นี่ฮะ เปลือกยางเสริมเร็วมากบริเวณที่เราทานะครับ น้ำยางเปลือกยางจะนูนขึ้นมาเห็นชัดนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมากรีดให้พี่น้องดูนะครับว่า น้ำยางไหลดีไม่ดีนะครับ นี่ฮะนะ ดูนะครับ ใช้ข้อมือกระตุกนะครับเวลากรีดนะฮะ อ่านะครับ นี่ฮะ เปลือกยางนิ่มมากเวลาเรากรีดนะครับ น้ำยางไหลตลอดทั้งแนวไหลเต็มร่องกรีดด้วยนะครับและหยดเร็วมาก เห็นไหมฮะ นะครับอ่า นะครับเนี่ยครับที่ชื่อว่า ปุ่ยยิ้มนะครับเรามาดูว่าพรุ่งนี้นะครับน้ำยาง ได้เยอะกันขนาดไหนแล้วตามไปที่บ่อน้ำยางด้วยนะครับตามดูอีกต้นนึงนะครับโอเคนะครับผมครับสวัสดีครับ
หยุดเลยเหรอ?